Skel เพิ่มไฟล์ให้ผู้ใช้ใหม่อัตโนมัติด้วย skel Skel หรือ Skeleton เป็นโฟลเดอร์ที่ใช้จัดเก็บไฟล์ ซึ่งไฟล์ที่อยู่ในโฟลเดอร์ skel จะถูกคัดลอกไปไว้ที่โฟลเดอร์บ้านของ User โดยอัตโนมัติ เมื่อสร้าง User ขึ้นใหม่ การวางไฟล์ไว้ในโฟลเดอร์ skel ตามตัวอย่างจะมีไฟล์ employee-rules.pdf ให้ทำการย้ายไฟล์นี้ไปไว้ที่ /etc/skel พิมพ์คำสั่ง sudo mv ตามด้วยชื่อไฟล์ที่ต้องการ /etc/skel ทดลองสร้าง user ใหม่ พิมพ์คำสั่ง sudo add user ตามด้วยชื่อ username ที่ต้องการ เมื่อได้ user ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทดลองสลับเป็นผู้ใช้ใหม่ที่ได้สร้างขึ้นมา พิมพ์คำสั่ง su ตามด้วยชื่อ username จากนั้นให้ cd เข้าไปที่โฟลเดอร์บ้านของ user ที่ได้ทำการสร้างขึ้นมา เสร็จแล้วให้ลอง ls ดู จะพบไฟล์ employee-rules.pdf ที่ถูกคัดลอกมาไว้ยังโฟลเดอร์บ้านของผู้ใช้โดยอัตโนมัติ ผ่านโฟลเดอร์ /etc/skel การใช้งานโฟลเดอร์ skel ก็มีเพียงเท่านี้ ทดลองนำไปใช้ดูนะครับ